สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสดา Channel นะคะ ตอนนี้นะคะอ่าลุงพลนะคะก็ได้นำพระนาคปกนะคะ จากวัดภูผาปก
พระนาคา
นะคะ
ต้องค่ะ
ชื่อเพราะมากเลย มีแต่พอพานเหมือนชื่อลุง
พุทธ
พุทธพระนา
พระ
พระก็มาจากคำว่าผลนะ
พุทธพระนาคานะคะ พร้อมแท่นด้วยเลยนะคะ
ตั้งบ้านบ้าน
ก็ อันนี้ก็ให้แท่นไปด้วยนะคะนะคะ
ระวังตาลลบนะแต่จับมันเพิ่งความได้อ้าวคุณเป็นใครอ่ะ
สวัสดีครับ กินบำรุงมาแล้ว
สายตา
ฮะ
กินบำรุงมาแล้วสายตาดูมันจะมองอะไรไม่ค่อยเห็นแล้วนะนี่
เริ่มการเห็นสองสามหน้านะ
บางคนก็
ไปเอานั้นมา
ลายลายๆแล้ว
ไปเอาของเอ่อเลี้ยงหอยเลี้ยงหอย
ไม่ได้ถามค่ะ ไม่ได้ถามค่ะ
เอาเงี้ย
บางคนก็อุ้ม
ไปนี่โทษแล้วบ่
นะคะ
ฮะ
พระพุทธ
กำลังโดนอยู่
ไปรับโทษแล้วบ่
ไม่ยัง
พระนาคา
กำลังโดนอยู่นี่
เอาเอาโทษยัง
นะคะ
นั่นนั่นลืมแล้วลืมคนคนจำไม่ต้องไม่ต้อง
เอาโทษโทษเมื่อวานนี่เด้
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
นาคปกนะคะ
สองคดีเลย
สองคดี
ไม่ต้อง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 เก็บไป
รับโทษมาแล้ว
นะคะ
โทษยัง
นี่
น่ะ
ลากินก้อยหอยก่อน
มาแมนยังเอาเอาคนลงรถนี่เมื่อวาน
บอก
นี่กำลังเลี้ยงกำลังจะเลี้ยงหอยให้อยู่นี่
จัดการแล้ว จัดการแล้วจัดการแล้วเออ
เดี๋ยววันนี้จะทำมันนั่นแหละทำกระชัง
ไม่ใช่เหรอ
ได้อะไรมาให้เขาไหม
ฮะ
ได้อะไรมาให้ผมได้
เสร็จเรียบร้อย พร้อมเดินทางไปเดี๋ยวป้า
ให้
ใคร
ดาไป
ให้มามอบเออมาถวายเนาะ
ที่รถนะคะ
ให้โรงเรียน
ครับให้โรงเรียน
ขอบคุณค่ะ